โอเค
สวัสดีค่ะช่องครอบครัวจิเหลินเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็ มาดูสับปะรดคันที่สี่ของทีมงานช้างป่านะครับ ก็ขอบคุณไปยังท่านพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านนะครับ ที่ช่วยสนับสนุน เติมคะแนนให้กับ
มื้อนี้เป็น
ช้าง ของทีมงานช้างป่าของเรานะครับ ถ้าไม่มีพ่อแม่เอฟ
เป็นมือแจกสับปะรดนะคะเนาะเป็น
ซี ช่วยเติมคะแนนให้ทีมงานช้างป่าของเรา
สวัสดีนะครับผมเข้ามารับชม
ของทีม ทีมงานสร้างป่าเป็นขั้นที่สี่ของ
อ่า ตอนนี้ก็จะมาแจก
อันนี้แล้วค่ะ
สับปะรดนะครับให้กับทีมงานช้างป่า
เรานะครับ
อันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ
ขอบคุณไปยังท่านพ่อแม่ เอฟ ซี ท่านผู้ใหญ่ใจดี
คะแนนทุกๆคะแนนนะครับที่มอบให้กับทีมงานช้างป่า
ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ นะครับ
ตอนนี้ก็จะทำการแจกกันนะครับให้รับชมป้ายกันนะครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณครับ โอเคครับ
โอเคนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ
มาแล้วใจ
ที่ช่วยทีมงานช้างป่านะครับ ท่านไหนมาไม่ทันก็รับชมย้อนหลังกันได้นะครับวันนี้นะครับ
ยืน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 เรียงยืนเรียงฝั่งละฝั่งละกี่คน
วันนี้ก็ ไอ หนึ่ง รถสิบล้อนะครับหนึ่งรถสิบล้อเลย
รวมด้วยช่วยกันแจกสับปะรดนะคะเด้อนี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณสองท่านด้วยนะครับ
สิบสามกองไหมจะยืนกี่ฝั่งฝั่งฝั่งละกี่คน
ที่มารับชมนะครับ ตอนนี้ก็จะทำการแจกนะครับจะทำการแจกกันนะครับ
เพราะว่าบางบ้านมีสองเชือกสามเชือกนะครับ ก็
เอาเอาเอากองละร้อยก่อนกองละร้อยก่อน
อ่ากองร้อยกองร้อยก่อนอ่ะ
กองละร้อยก่อน
กองร้อยก่อนครับช่วยกันก่อนนะครับ
รวมด้วยช่วยกันนะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับลงแรงลงมือร่วมใจช่วยกัน เป็นทีมงานนะครับช่วยกันนะครับผม ถ้าไม่มีทีมงาน ช่วยกันก็ไม่เสร็จนะครับ ก็ต้องขอบคุณไปยังท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกท่านเลยนะครับที่ช่วยเติมคะแนนให้กับน้องช้างของเรานะครับช่วยช้างถึงช้างครับเพราะว่า
ช่วยช้างถึงช้างนะคะ ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ทีมงานสร้างป่าของเฮา กำลังระดมซอยกัน แจกสับปะรดกันเนาะค่ะเนาะรวมด้วยช่วยกันเนาะค่ะเนาะ รู้สึกดีใจค่ะ
สี่ซองละ
อันนี้เจ้าของพังสีจันทร์นะคะ รู้สึกเป็นยังไงมั่งคะ ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
ดีใจครับ ดีใจ อ้าว แม่ควานเป็นยังไงมั่งคะนี่
สี่สิบห้าสวัสดีค่ะ ก็ดีใจค่ะที่ได้อาหารสับปะรดให้ช้างรอบที่สี่ของเรานะคะ จากทีมงานช้างป่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
สี่สิบห้า
เติมคะแนนช่วยกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นี่แหละ กำลังแรงใจของคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่ซอยเติมคะแนนมา ทีมงานช้างป่าก็ได้จัดสับปะรดมาให้เป็น คันรถคันที่สี่แล้วเนาะค่ะเนาะ พวกเฮาเฮ็ดจริงทำจริงเนาะค่ะเนาะน้องจิเหลินกับคุณแม่แก้วตาก็ได้กินน้ำมู จิเหลินเป็นคนมา มาเฮ็ดงานให้คุณแม่แก้วตาได้กินเนาะค่ะเนาะนี่ หลายผู้หลายคน ช่วยกัน รวมด้วยช่วยกันเนาะค่ะเนาะ หลาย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 
อู้มีแต่ใหญ่ๆ
ตะกอสวยๆเนาะ
ใช่
โอ้ยทางพี่นี่นี่ นี่เจ้าของไอ้พังเพชรมันนี่โอ้ยไอ้พัง
เก้าสิบ
ซื้อจังไรก็
เก้าสิบเอ็ด
พังมะลิเจ้าของพังมะลิเนาะค่ะเนาะนะ ถัดไปกะเจ้าของพังเพชรมันนี่ ทีมงานช้างป่าของเฮากันหลายผู้หลายคนเนาะค่ะเนาะมาซอยกัน ซอยกันไอ้นี่ รวมด้วยช่วยกันเนาะค่ะเนาะ
เอาครบใครต่อ หนึ่งร้อย ร้อยแล้ว ความอยู่ที่นั่นโอ้ย
หนึ่งร้อย คนละหนึ่งร้อยเด้อครบสิบสองไหมนี่นับหรือยัง
สับปะรดเกรดเอเลย
ครบสิบสองกองบ่
ฝั่งนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกของยาสมยาสมเท่าไรไปหุ่น อาทิว หกเลยเท่าไรของเจ็ดเจ็ดเขาของมึงบ่นับเบิ้งพ่อสิบสองสิบสามยัง เจ็ดของมึงเอา
ซอยซอยกันเนาะค่ะเนาะ
ฮะ
สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณไปยังพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ซอยเติมคะแนนมาให้ทีมงานช้างป่าของเฮาเนาะค่ะเนาะ ทีมงานของ <coughs> ทีมงานช้างป่าของเฮาจะบ่ลืมบุญคุณ ที่คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี มีให้ ทีมงานของเฮาเนาะค่ะเนาะจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดให้ได้ดังใจ เนาะค่ะเนาะ อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อ ทำงาน ทำงานก็ให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเด้อจ้าเด้อ จะมีความสุขความเจริญ ถูกหวยรวยเบือร่ำรวยร่ำรวย จะเจ็บจะไข้ให้อยู่ดีมีแห้ง ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายฝากช่อง ครอบครัวจิเหลินนำแน่เนาะค่ะเนาะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ